Coach PKai พาเที่ยว สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อี พี สาม ชมลานอโศก ตอนนี้เราเดินมาถึงลานอโศกแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เม็ดไทย ดอท คอม นะคะ ได้กล่าวถึงโศก โศกชื่อสามัญ อโศก อโศกทรี หรือซาลากา จัดอยู่ในวงทัว และอยู่ในวงย่อยราชพฤกษ์ สมุนไพรโศกมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่าโศกน้ำ จากสุราษฎร์ธานีนะคะ ชุมแสงน้ำจากยะลา ส้มสุกภาคเหนือ ตะโคลีเตาะ จากมาลายูปัตตานี กาแปะไอ จากมาลายู ยะลา อโศก โศก อโศกน้ำ อโศกวัดเป็นต้น ลักษณะของต้นโศกนะคะ ต้นโศกที่มีสอเสือสะกดนะคะ หรือต้นโศกที่มีสอศาลาสะกดนะคะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในประเทศอินเดียค่ะ จัดเป็นไม้ยืนต้น ไม่ผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ที่มีความสูงของต้นไม้เนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร และอาจสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตร เรือนยอดเป็นรูปทรงกลมพุ่มทึบนะคะ แต่กิ่งก้านเป็นพุ่ม ปลายกิ่งห้อยย้อยลู่ลง เปลือกต้นเรียบเป็นสีน้ำตาลเข้ม หรือแตกเป็นร่องตื้นตามยาว และตามขวางของลำต้น ขยายพันธุ์นะคะ โดยใช้เมล็ดและตอนกิ่ง เจริญเติบโตได้ดีในดินเกือบทุกชนิด ชอบดินร่วนที่ระบายน้ำดี และมีความอุดมสมบูรณ์สูง ชอบอยู่ริมน้ำ ต้องการความชื้นสูง มีเขตการกระจายพันธุ์ในภูมิภาค อินโดจีน ลาว เวียดนามใต้ คาบสมุทรมาลายู สุมาตรา และชวา ในบ้านเรานะคะ พบได้ทุกภาคของประเทศค่ะ โดยจะขึ้นตาม ริมลำธารในป่าดิบแล้งนะคะ และป่าดิบชื้น ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ถึง เก้าร้อย เมตรค่ะ ใบของโศกนะคะ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคู่ ออกเรียงสลับแกนกลาง ใบยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร มีใบย่อยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด คู่ ลักษณะของใบย่อยนะคะ เป็นรูปรี รูปไข่ รูปขอบขนาน หรือรูปใบหอก ปลายใบมนหรือแหลม โคนใบกลมเป็นรูปหัวใจนะคะ หรือเป็นรูปลิ่ม ใบมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงสิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร แผ่นใบบางเกลี้ยง ใบอ่อนสีเขียวอ่อนออกเหลือง ก้านใบย่อยยาวประมาณ ศูนย์จุดสามถึงศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ดอกของโศกนะคะ ออกดอกเป็นช่อ แบบช่อเชิงหลั่น ตามซอกใบนะคะ และที่ปลายกิ่งค่ะ ช่อดอกเนี่ยจะยาวประมาณ สามถึงสิบห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ก้านดอกยาวประมาณ หนึ่งถึงสองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนฐานรองดอกเนี่ยจะยาวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ดอกจะเป็นสีแสดจนถึงสีแดง กลีบเลี้ยงเป็นหลอดเรียวยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร บริเวณปลายแยกเป็นสี่แฉก ลักษณะของกลีบเป็นรูปไข่ แกมรูปรี หรือรูปขอบขนานปลายมนยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ โคนกลีบเชื่อมติดกันเป็นรูปท่อนะคะ ไม่มีกลีบดอก ดอกมีเกสรเพศผู้นะคะ หกถึงแปด อัน เกสรเพศผู้เนี่ยยาวพ้นออกจากปากหลอดนะคะ รังไข่เนี่ยมีขนตามขอบนะคะ เมื่อดอกบานเต็มที่จะมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร โดยจะออกดอกในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ผลของโศก ผลมีลักษณะเป็นฝักทรงแบน รูปไข่ หรือรูปรี แกมขอบขนานนะคะ ฝักมีขนาดกว้างประมาณ สองถึงหก เซนติเมตร และยาวประมาณ หกถึงสามสิบ เซนติเมตร ปลายฝักนะคะ เป็นจะงอยสั้นๆ ก้านฝักจะยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เมื่อฝักแก่นะคะ จะแตกออก เป็นสองซีกนะคะ ภายในฝักมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสาม เมล็ด เมล็ดโศกเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปไข่แบน และฝักก็จะเกิดจากดอกสมบูรณ์เพศเท่านั้น โดยจะติดผลในช่วงเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่เดิมพันไม้ชนิดนี้จะใช้ชื่อว่าโศกหรืออโศก แต่ด้วยความหมายนะคะ มีแต่ความทุกข์ ความเศร้า จึงได้เปลี่ยนมาเป็นโศกแทนค่ะ ต้นโศกที่กล่าวถึงนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวกับต้นอโศกของอินเดียนะคะ ที่ชาวอินเดียนิยมใช้บูชาและถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรัก โดยต้นอโศกชนิดนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับต้นโศกหรือโศกน้ำมาก แต่ฝักจะมีขนาดที่เล็กกว่าและมีใบประดับหุ้มที่ก้านดอกค่ะ ดอกโศกเนี่ยมีรสหอมเปรี้ยวมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงธาตุดอกนะคะ แพทย์พื้นบ้านในอินเดียค่ะ จะนิยมใช้เปลือกและรากมานำมาปรุงเป็นยาบำรุงโลหิตนะคะ ดอกใช้เป็นยาแก้ไอ ดอกใช้เป็นยาขับเสมหะค่ะ นอกจากนี้ค่ะประโยชน์ของโศกนะคะ ใบอ่อนและดอกนำมาใช้ประกอบอาหารทำแกงส้ม ยำ หรือรับประทานเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ก็มีบ้างนะคะที่ นำต้นโศกเนี่ยมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปค่ะ ปลูกตามวัด ปลูกประดับประดาสถานที่ ปลูกเป็นร่มเงาตามสวนสาธารณะ ต่างๆนะคะ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อม แล้วก็ เขาก็มีทรงพุ่มสวยนะคะ และดอกมีสีสันสวยงาม แต่ควรปลูกไว้ริมน้ำค่ะ เพื่อเป็นฉากหลังของพื้นที่ให้ร่มเงานะคะ แต่ไม่นิยมปลูกตามบ้าน นอกจากนี้นะคะ ต้นโศกเนี่ยยังเป็นพืชล่อแมลงนะคะ เช่นผีเสื้อ เนื่องจากช่อดอกเนี่ยเป็นหลอดคล้ายกับดอกเข็มนะคะ ทำให้มีน้ำหวานมากค่ะ ผีเสื้อจึงชอบมากินน้ำหวานจากดอกโศกนะคะ ในด้านความเชื่อนั้นนะคะ แท้จริง แล้วนะคะ ต้นโศกหรืออโศกเนี่ยจะหมายถึงความไม่มีโศกเศร้า เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่โศกเศร้า เป็นรักที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ ในทางพุทธศาสนาจะเรียกว่าความเมตตา หาใช่ชื่อว่าโศก ที่หมายถึง ของโศกเศร้าแต่อย่างใดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชม ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ